Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้นะครับผมจะเป็นขอแนะนำ skill นะครับผมของ clan Angel Feather จากชุด วี จี ที บี ที สิบเอ็ด หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับ clan นี้นะครับผมก็จะเป็น clan ที่เกี่ยวกับนางฟ้าหรือว่าเทวดานั่นเองนะครับผมรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทพหรืออื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็จะถูก อัดรวมอยู่ใน clan นี้นั่นเองเดี๋ยวขอแนะนำอีกนิดนึงละกันสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นการ fight Vanguard เป็นครั้งแรกนะครับผมอย่างเช่นอาจจะมาเริ่มเล่นตอนภาคสามอาจจะไม่รู้จักว่า clan Angel Feather เป็น clan ที่เน้นเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอ่าหรือว่าผู้ใช้เป็นใครนั่นเองผู้ใช้ก็คืออาเลกะจังนะครับผมที่ปรากฏอยู่ในการ์ตูนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันไปบ้างแล้วมีบทบาทมากพอสมควรเลยนะครับผมทั้ง ช่วงแรกและช่วงกลางนั่นเองก็จะมีทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง reverse ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับในชุดนี้จะเป็นร่างธรรมดาที่ออกในการ์ตูนตอนแรกๆนะครับผมที่ไอจีไปสู้ในห้องชมรมของอาทางน้องไอจีนั่นเองครับประมาณนี้ละกัน spoil สั้นๆนะครับผมแต่จริงๆแล้วน่าจะดูกันไปหมดแล้วแหละ จุดเด่นของ clan Angel Feather ก็คือเป็น clan ที่เน้นลูกเล่นเกี่ยวกับการ์ดใน Damage Zone เช่นมีการสลับการ์ดใน Damage Zone เอาใบนี้ลงใบนี้ขึ้นเอาการ์ดในกองวางลง damage เอาใบนี้เปลี่ยนแทนหรือว่าแม้แต่เพิ่มพลังหรือว่าคำนวณพลังตามการ์ดใน Damage Zone หรือว่าเมื่อมีการเมื่อมีการ์ดตกลง Damage Zone นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ clan นี้คือหลายๆคนอาจจะมองว่า clan นี้มันเป็นเหมือนกับ clan ที่อารมณ์ว่าจั่วเยอะจริงๆ clan นี้จั่วไม่เยอะมากนะจั่วสู้เจเนซิสหรือ Oracle ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ก็มีจั่วได้บ้างแต่หลังๆเนี่ยจะเน้นการปั๊มพลังซะมากกว่าคือดูเป็นนางฟ้าอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยภาพรวมมันต้องแบบเกี่ยวกับการจั่วแน่นอนซึ่งมันมันไม่ใช่การ์ด clan นี้บ้าพลังมากนะครับผมขอว่าปั๊มพลังได้โหดร้ายมากๆดังนั้น ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่าส่วนมากจะเน้นปั๊มพลังกัน แล้วก็จะมีเงื่อนไขจุกจิกนิดหน่อย เป็น clan ที่ความยากในการเล่นค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับผม เพราะว่าบางทีต้องคิดล่วงหน้าว่าจะเอาการ์ดอะไรวางไว้ damage zone เตรียมเปลี่ยนการ์ดอะไรขึ้นประมาณนี้นั่นเอง แต่พอมาใน วี จี ที บี ที สิบเอ็ด หนึ่ง ขอคือของภาค สาม ก็จะมีรูปแบบการเล่นที่ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็มีความสามารถรุนแรงขึ้นตามนั่นเอง มี break ride ด้วยอ่ะ งั้นถ้าอยากจะรู้แล้วว่ามี skill มีรูปแบบการเล่นยังไงแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม คงต้องขอเริ่มที่เกรดศูนย์เหมือนเช่นเคยนะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเน้นแค่เอาแค่เกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเกรดสองเกรดสามไว้ว่ากันคลิปหน้า เดี๋ยวดูเวลาก่อนละกันอ่ะคราวนี้ดูที่เกรดศูนย์ใบแรกก่อนนะครับผม เป็นตัวเริ่มเลย นั่นก็คือ First Aid Celestial Penuel มันจะเป็นสายติดชื่อ Celestial นั่นเอง แล้วก็จะมีอย่างนี้ไปอีกยาวๆเลยนะผมกับการสายที่ติดชื่อ ตัวนี้มีความสามารถสองอย่างด้วยกัน ความสามารถอย่างที่หนึ่งคือความสามารถผู้เริ่มต้นแน่นอนก็คือ ride แล้วถอยอยู่แล้วนะครับผมอ่าแล้วพลัง ห้าพัน ก็โอเคอยู่นะ ความสามารถอย่างที่สองคือความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Angel Feather เลือกการ์ดที่มีคำว่า Celestial ในชื่อการ์ด และหงายหน้าอยู่บน damage zone ของคุณหนึ่งใบนะครับผม call unit นั้นลงช่อง rear guard และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ ลงช่อง damage zone ของคุณในสภาพคว่ำคว่ำการ์ด อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าพี่ชินมีสนามเป็นอย่างนี้อยู่ก่อนละกันนะครับผม แล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามตีมาอะเฮือนะครับผมใน damage zone มีการ์ดตกอยู่หนึ่งใบ อ่ะ สมมุติเข้า turn มาปุ๊บอาจจะ ride หรือเมื่อไรก็แล้วแต่นะ สามารถใช้งานเอฟเฟกของเพนูเอลได้นะครับผม ด้วยการจ่ายค่า cost ในช่วง main phase นำเธอคนนี้เนี่ยเข้าสู่ soul นะครับผม จากนั้นก็เลือก ติดชื่อ Celestial หนึ่งใบอ่ะตัวนี้ติดชื่อนะครับผม call ลงช่อง rear guard ไม่ต้องสนเกรดนะ เพราะมันถือเป็นการ superior call นะครับผม call ได้เลย หลังจากนั้นก็อ่านำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดไปวางไว้ในสภาพคว่ำแต่ฝ่ายตรงข้ามก็สามารถขอดูได้นะว่ามันคืออะไร หรือตอนเราวางเราจะหงายให้ดูเลยได้แล้วก็คว่ำไปก็ได้เหมือนกันอ่าแต่ตัวนี้อยู่ใน soul ด้วยลืมเก็บ ก็จะเป็นความสามารถแบบนี้นั่นเองครับผม คือเป็นความสามารถในการช่วยเติมสนามนั่นเอง เพราะว่าสำหรับ clan Angel Feather นั้นการ์ดใน damage zone ก็เปรียบเสมือนการ์ดบนมือที่สามารถจะเรียกมาเล่น หรือว่าสลับขึ้นมือได้เรียนนั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของเกรดศูนย์ตัวนี้เลยกับ First Aid Celestial Penuel นั่นเอง เกรดศูนย์ใบถัดมาครับผมก็จะเป็นตัวเริ่มเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ติดชื่อ Celestial นะ นั่นก็คือ Kill Drop Angel พลังโจมตี สี่พัน นะครับผม เอฟเฟกก็คืออ่าอย่างแรกเลยคือผู้เริ่มต้นก็คือโดน ride ทับก็ถอยนั่นเอง จะถอยช่องไหนก็ได้แล้วแต่ อีก skill หนึ่งก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ เมื่อ unit นี้ boost ให้ clan Angel ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ และโจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost ครับผมคือนำตัวนี้เข้าสู่ soul ถ้าเกิดจ่ายก็จั่วหนึ่งใบอ่ะสมมติทำการ boost กันอย่างนี้อยู่ ตัวนี้มี Limit Break สี่ แน่นอนเป็น Angel ด้วย ก็ทำการ boost แล้วก็ให้โจมตี hit vanguard หลังจากที่ drive check แล้ว damage check แล้วนะครับผมถ้าเกิดการฮิตเกิดขึ้นจริงๆนะ จริงๆมี damage check คือต้องฮิตนั่นแหละ ก็สามารถจ่ายค่า cost ก็นำเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ แค่นั้นเองครับผมใช้งานง่ายมาก ก็แล้วแต่จะชอบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องติดชื่ออะไรทั้งสิ้น สามารถนำไปเสริมกับ Angel สายไหนก็ได้นั่นเอง ที่เหลือจะเป็น Heal Trigger นะครับผม Critical Trigger Stand Trigger แล้วก็ Draw Trigger นั่นเอง แต่ทั้ง สี่ ใบนี้ไม่มี skill แต่ว่าสำคัญคือพวกนี้มันติดชื่อ Celestial หมดเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเล่นสาย Celestial ก็อาจจะเอานำไปใช้หมดเลยก็ได้ หรือไม่ซีเรียสอาจจะผสมกับ Critical Trigger Draw Trigger Stand Trigger Heal Trigger แบบเก่าก็ได้ได้เหมือนกันนั่นเองครับผม คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งกันบ้างจ้าใบแรกเลยครับผมกับ Adamantine Celestial Arniel อันนี้เป็น พี จี ขอไม่พูดถึงนะ น่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครใช้ไม่เป็นลองย้อนกลับไปดูคลิปแนะนำ skill เก่าก็ได้ อธิบายไปเยอะมากแล้ว ก็ต่อจากนี้จะขอไม่พูดถึง พี จี แล้วนั่นเองนะครับผม อ่าโอเค เกรดหนึ่งใบถัดมานะครับผมกับตัวนี้เลย Drugstore Nurse ตัวนี้ไม่ติดชื่อ Celestial นะจ๊ะ ความสามารถมีอย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ชิมเตรียม damage zone ไว้ก่อน อ่ะโอเค เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้ unit clan Angel Feather ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย unit ที่ถูก boost จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มอีก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่ะ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ Limit Break สี่ อีกแล้วนะครับผม พอทำการ boost ปุ๊บ เราสามารถสั่งให้ Drugstore เนี่ยใช้ skill ได้ ถ้าเกิด boost ให้ตัวที่มี Limit Break สี่ ก็คว่ำหนึ่งนะครับผม Counter Blast หนึ่ง พลังก็จะเพิ่มอีก สามพัน นั่นเอง ก็จากที่ต่อกันแค่ หมื่นเจ็ดพัน ก็จะบวกอีก สามพัน กลายเป็นตี สองหมื่น นั่นเองครับผม ก็จะเป็นตัวที่เน้น boost ให้หนักๆ นั่นเอง ทำให้สามารถตีได้รุนแรงขึ้นมาก นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Drugstore Nurse นั่นเองจ้า เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมกับตัวนี้เลย Marking Celestial Arabaki พลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม อ่า ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Celestial ในชื่อหรือคือติดชื่อนั่นเองนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ อ่า ก็เป็นตัวตีง่ายๆ ที่เรียกได้ว่าแทบทุก clan ก็มีนั่นเองนะครับผม ก็ง่ายๆเลย ก็เดินคือ van เราต้องติดชื่อ Celestial อ่า อย่างเช่นก็ตัวนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิด vanguard เรามีคำว่า Celestial ในชื่อนะครับผม ก็ตัวนี้ตีปุ๊บบวก สามพัน ทันที ง่ายๆ แต่เฉพาะตอนนี้ตอนตัวนี้ตีนะ ถ้าเอาตัวนี้ไป boost นะครับผม จะไม่บวก สามพัน แต่อย่างใด เพราะว่าการ boost กับการตีเป็นคนละอันกันนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถของอาราบากินั่นเองนะครับผม ค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับคนที่เล่นสายติดชื่อ Celestial นั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Order Celestial เยคุนนะครับผมพลังโจมตี เจ็ดพัน ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือบนมือของคุณหนึ่งใบนะครับผม เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Solidify Celestial Selachiel หรือก็คือใบที่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่า เราสามารถ นะครับผมอ่าต้องแต่ต้องมีหงายหน้าอยู่นะ เราจะสามารถจ่ายค่า cost และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็คือตอนทำไงก็ได้ให้ใบนี้เนี่ยอยู่ใน damage zone ก่อนนะครับผมทำไงก็ได้ อาจจะโดนตีตายก็ได้หรือใช้ความสามารถในการสลับเปลี่ยนก็ได้ และเมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกได้นะครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จั่วหนึ่งใบนั่นเอง เพราะเรามีตัวนี้หงายหน้าอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ใช้งานง่ายมาก เอามาเล่นคู่กับสาย Celestial อยู่แล้วนั่นเอง ก็เอาไว้เปลี่ยนมือในช่วงกลางเกมก็ได้เหมือนกัน เกรดหนึ่งมาถัดมาจ้ากับตัวนี้เลยครับผม Underlay Celestial is ซี ดี แอล นะครับผม ตัวนี้ติดชื่อ Celestial เหมือนกัน พลังโจมตี หกพัน จ้า ความสามารถประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ใน turn ของคุณคือ turn เราเท่านั้นนะครับผม ถ้ามีการ์ดที่ชื่อ Solidify Celestial Selachiel หรือก็คือใบเดิมนะครับผม เพราะว่าทาง deck คือเล่นกับตัวนี้เป็นหลัก หงายหน้าอยู่ใน damage zone ของคุณคือต้องหงายหน้าอยู่นะครับผม ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน นั่นเอง ก็คือเฉพาะ turn เราอ่ะง่ายๆ สมมติว่าตัวเนี้ยตัวนี้อยู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม เมื่อมีตัวนี้หงายหน้าอยู่ พลังโจมตีบวก สามพัน ก็กลายเป็นพลัง เก้าพัน นั่นเอง จะเอาไปตีเองก็ได้ จะเอาไปต่อ boost ก็ได้ก็แรงนะครับผมดังนั้นตัวนี้จึงเป็นตัวที่เอามาบุกก็ได้ boost ก็ดี ถ้าเรามีตัวนี้หงายหน้าอยู่ ดังนั้นเวลาเล่นสายนี้ก็ต้องคอยระวังเรื่องการ์ดตัวนี้นิดนึงว่าต้องคอยให้หงายหน้าอยู่ตลอดเวลานะ ไม่งั้นจะเล่นลำบากนะครับผม โอเค เกรดหนึ่งหมดแล้วจ้า มาต่อกันที่เกรดสองเลยดีกว่านะครับผม อ่ะใบนี้ Enchant Celestial Becca ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นวานิลาหนึ่งหมื่นธรรมดาผ่านเลย เกรดสองมาถัดมาจ้า ตอนแรกจะทำแค่เกรดหนึ่งนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเวลาเหลือทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมกับ White Shot Celestial Laguel พลังโจมตี เก้าพัน จ้า มีความสามารถแค่อย่างเดียวนะครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Celestial ในชื่อ เมื่อตัวนี้ตีปุ๊บบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ก็ง่ายมาก ขอแค่ van ติดชื่อ Celestial อะไรก็ได้นะครับผม เมื่อตัวนี้ตีปุ๊บบวก สามพัน ทันที อ่า ก็ง่ายๆเลยเป็นตี หมื่นสองพัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือแทบทุก clan จะมีสไตล์นี้อยู่แล้วคือเกรดหนึ่งเกรดสองที่มันตีแล้วบวก สามพัน นะครับผม ก็ถือว่าสำคัญอีกใบหนึ่งเลยก็ว่าได้ เกรดสองไปถัดมาจ้ากับตัวนี้เลยครับผม Capsule Gift Nurse พลังโจมตี แปดพัน จ้า ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard หรือ rear guard ของคุณเป็น clan Angel ที่มีความสามารถ limit break สี่ ตัวนี้เมื่อตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้จ้ะ ก็คือสมมุติว่ามีอย่างนี้ก็ได้อ่าหรือจะอยู่ rear ก็ได้ ยังไงก็ได้นะครับผม ขอแค่มี Angel ติด limit break สี่ในสนาม เมื่อตัวนี้ตีปุ๊บบวก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่แบบตีชิวๆตีง่ายๆ ตีง่ายนั่นเองจ้ะ ไม่ต้องต่อ boost ก็ตีพวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เข้านะครับผม โอเคเลยกับ Capsule Gift Nurse นั่นเอง เกรดสองมาถัดมาจ้า ตัวนี้เป็น Key Unit นะครับผม แต่เอฟเฟกต์จะยาวนิดนึง นั่นก็คือ Candle Celestial Sariel นั่นเอง ความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น Clan Angel สามารถจ่ายค่า cost จ้ะ ถ้าเกิดจ่ายให้ค้นหาการ์ด Clan Angel นะครับผมจากกองการ์ดของคุณหนึ่งใบ มาวางไว้ใน Damage Zone สลับกองการ์ด ถ้าการ์ดของคุณถูกนำลง Damage Zone ด้วยความสามารถของการ์ดนี้ ก็เลือกการ์ดที่หงายหน้าใน Damage Zone ของคุณหนึ่งใบ และนำการ์ดนั้นลง drop zone ของคุณนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ก่อนหนึ่งก็ต้องมีตัวนี้อยู่ van ก่อนเนาะ เพราะตัวนี้เอฟเฟกเกิดที่ rear เมื่อ call นะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอขอมีสอง damage ก่อน อ่ะสมมติมีสอง damage เมื่อ call ปุ๊บสั่งใช้งานเอฟเฟกของซาริเอลจ้ะ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับผม Counter Blast หนึ่ง จากนั้นก็นำการ์ดหนึ่งใบในกองอะไรก็ได้นะครับผมที่เป็น Angel มาวางไว้ใน Damage Zone อ่ะสมมติพี่ชินเลือกใบนี้ละกัน เพื่อจะได้เอฟเฟกติดกับใบอื่นนั่นเอง จากนั้นนะครับผมเมื่อทำก็ให้เลือกนะครับผมการ์ดใน Damage Zone ที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบอ่ะเลือกใบนี้ละกันนะครับผมคงไม่เลือกอันนี้หรอกเพราะเพิ่งมาวางเอง เอาไปไว้ใน drop zone นั่นเองครับผมก็คือเราจะเสียสอง damage เท่าเดิมไง แต่ว่าเราจะได้เลือกการ์ดหนึ่งใบมาวางไว้ damage zone แน่ๆ ซึ่งสมมติเราจะเลือกใบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าจะมีการ์ดอ่าอีกหลายๆใบที่ต้องมีตัวนี้อยู่ใน damage zone รวมทั้งตัวมันเองด้วย ดังนั้นสำคัญมากครับผมกับการ์ดใบนี้ที่เอามาช่วยในการหาตัวนี้ลง damage zone ได้นั่นเอง นี่คือความสามารถของซาริเอลนั่นเองจ้า เกรดสองมาถัดมานะครับผมกับใบนี้เลยด็อกทรอยอาร์กัสความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง Clan Angel Feather เท่านั้นนะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น Clan Angel Feather สามารถจ่ายค่า cost จ้ะ ถ้าจ่ายก็พลังโจมตีบวก สี่พัน จะจบการต่อสู้ ก็คือเมื่อตีปุ๊บ อ่ะ คว่ำหนึ่ง บวก สี่พัน เป็นตี หมื่นสองพัน นั่นเองครับผม ก็จะเป็นตัวที่ตีได้พลังที่รุนแรงเองได้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่สำคัญอีกใบหนึ่งนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นเกรดสองทั้งหมดนั่นเองจ้า เราจะต่อที่เกรดสามกันต่อเลยนะครับผม ก็จะมีใบแรกเลยจ้ากับ โรงพยาบาลเคลื่อนที่ Assault Horsefish นะครับผม ใบนี้ความสามารถมีสองอย่างด้วยกัน อ่ะ เกิด van ก่อน อันแรกคือ auto เกิดที่ vanguard limit break สี่นะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard พลังโจมตีจะบวก ห้าพันจนจบการต่อสู้ ก็คือถ้าเกิดเรามีสี่ damage ปุ๊บ เมื่อตัวนี้ตีปั๊บบวก ห้าพัน ทันที แต่ต้องตี van ฝั่งตรงข้ามนะ แต่ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ rear ล่ะ อ่ะ อีกความสามารถหนึ่งของเขาก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard นะครับผม คือต้องสั่งตัวนี้ตี van ฝั่งตรงข้ามเขา พลังโจมตีจะบวก สองพัน ถ้าเกิด van เราเป็น Clan Angel ซึ่งก็น่าจะเป็นอยู่แล้วนะ นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งสองอย่างของ Assault Horsefish นั่นเองครับผม อยู่ van ก็ตีแรง อยู่ rear ก็ตีง่ายนั่นเองครับผม เป็นตัวที่สำคัญอีกใบหนึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นสายติดชื่อนะครับผม เกรดสามไปถัดมาจ้ากับตัวนี้เลย ชุด Booting Celestial Send Down Fall นะครับผม เอฟเฟกต์บอกว่า auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้โจมตีสามารถจ่ายค่า cost จ้ะ ถ้าเกิดจ่ายตัวนี้จะได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ คือตีปุ๊บ คว่ำหนึ่ง บวก สามพัน แต่คือคว่ำได้แค่ใบเดียวนะ เพราะเราถือว่าตีทีเดียวมันเป็น auto ไม่ใช่แบบตีปุ๊บคว่ำสี่บวกไป สามพันสี่รอบไม่ได้นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ นี่ก็จะเป็นความสามารถของตัวนี้นั่นเอง เกิดที่ van หรือ rear ได้ทั้งคู่เลย ต่อมาด้วยเกรดสามถัดมาจากนั่นก็คือ Reverse Aura Phoenix นะครับผม มีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียว เอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เลือกการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ของคุณ และนำไปไว้ใต้กองการ์ดนี่เป็นค่า cost นะครับผม เมื่อเริ่มต้น main phase คือเมื่อกำลังจะเข้าสู่ช่วง main phase ของเรานั่นเอง สามารถจ่ายค่า cost จากก็คือนำการ์ดหนึ่งใบใน damage zone ไปวางไว้ใต้กองการ์ดนะครับผม ถ้าจ่ายให้นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ วางไว้ในช่อง damage zone อ่า ถ้าการ์ดที่นำลงจาก damage zone นั้นเป็น clan Angel พลังโจมตีจะบวกสามพันทันที แต่ถ้าเกิดเอาที่วางนี่มันไม่ใช่ ก็จะให้ rest unit นี้ซะ ก็คือถ้าเกิดมันวางแล้วเป็น clan อื่นอ่ะมันมันก็จะไม่สามารถ stand อ่ามันจะโดนจับ rest คือ turn นี้ตีไม่ได้นั่นเอง แต่ถามว่าซีเรียสไหมไม่ซีเรียสหรอก เพราะว่าเรามันจะใส่ Angel ทั้ง deck อยู่แล้วนั่นเอง ตัวนี้มันดียังไง มันดีตรงที่เราการันตีการหงาย damage หนึ่งครั้งต่อ turn แน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือการันตีว่าจะมีการ์ดตก damage zone ในช่วง main phase อีกหนึ่งใบแน่นอนทำให้ผู้แบบพวกเปกัสซัสต่างๆ เนี่ยมันเล่นได้นั่นเองนะครับผมอ่าพูดง่ายๆเลยละกัน ต่อมาจะเป็นตัว break ride ของ clan นี้นะครับผมนั่นก็คือ Prophecy Celestial Remiel นั่นเอง มีความสามารถ สาม อย่างจากอันล่างสุดก่อน อันล่างสุดคือขุนนางนั่นเองนะครับผม ก็คือถ้าเกิดมี clan อื่น ตัวนี้ก็ตีไม่ได้ อย่างที่ สอง อันตรงกลางก็คือเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ฝั่งตรงข้ามบวก สองพัน ทันที อ่ะก็ง่ายๆเลย กับความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Limit Break สี่ หรือ Break Ride นั่นเองนะครับผม เมื่อ clan Angel Feather ride ทับ unit นี้ให้เลือกการ์ดใน damage zone ของคุณ หนึ่ง ใบ และนะครับผมอ่าตัวเนี้ยนำกลับขึ้นมือพี่ชินเลือกก่อนนะสมมติเอาเอาใบนี้ขึ้นมือละกันอ่าจากนั้นเมื่อนำขึ้นมือปุ๊บก็ให้นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของคุณนะครับผมไปวางไว้ลงในช่อง damage zone แล้วก็เลือก vanguard บวก หมื่น นั่นเอง ก็คือเมื่อถูก ride ทับปุ๊บอ่ะเอาหนึ่งใบขึ้นมือเอาหนึ่งใบวางไว้แทนนะครับผมจากกองการ์ดใบบนสุดกองการ์ดแล้วก็บวกใบหนึ่งหมื่นนั่นเอง เหมือนกับเราเลือกเอาอะไรก็ได้ขึ้นมือหนึ่งใบก็คล้ายๆกับจั่วหนึ่งพูดง่ายๆแต่เราเลือกได้ไงค่อนข้างจะดีมากนะครับผมนี่ก็เป็นความสามารถของเลมิเอลนั่นเอง และสุดท้ายจ้ากับการ์ดใบนี้นะครับผมกับ Solidify Celestial Serakiel นั่นเองจ้าความสามารถมี สาม อย่างด้วยกันจ้าอ่ะอย่างสุดท้ายก่อนคุณนางอันนี้ขอไม่พูดถึงนะเข้าใจง่ายมาก อันที่ สอง คือ Active เกิดที่ช่อง Vanguard มีค่า cost เป็น Counter Blast สอง การ์ดที่มีคำว่า Celestial ในชื่อเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินสลับอันนี้นิดนึงอ่ะโอเค ถ้าเกิดทำพลังโจมตีจะบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็คือคว่ำสองอ่าคว่ำติดชื่อ Celestial อ่าใบนี้ไม่ติดอ่าสมมติคว่ำใบนี้ละกันอ่าสมมติสองใบนี้นะติดชื่อ Celestial คว่ำไปก็บวก ห้าพัน อารมณ์ดีจะใช้อีกรอบก็ได้ไม่ห้ามนะครับผมเพราะว่ามันเป็น active ใช้ได้เรื่อยๆก็บวก ห้าพัน แค่นั้นเองแล้วก็ตีได้ตามปกติ ความสามารถสุดท้ายจากความสามารถประเภท Continue เกิดที่ช่อง Vanguard Limit Break สี่นะครับผมใน turn ของคุณถ้ามีตัวมันเองอยู่ใน damage zone ในสภาพหงายหน้านะครับผมการ์ดทุกใบของคุณที่ติดชื่อคำว่า Celestial จากพลังโจมตีบวก สามพัน หมดเลยโอ้โหมันน่ากลัวมากนะครับผมบวก สามพัน ทุกใบแต่พอดีพี่ชินแกะมาแค่กล่องเดียวก็เลยไม่มีอีกอีกหนึ่งใบวางให้ดูก็ตีต่างว่ามีหนึ่งใบละกันนะครับผมก็จะเป็นความสามารถที่โหดร้ายมากเพราะว่าทุกใบจะพลังโจมตีบวก สามพัน ไม่เว้นแม้แต่ตัวมันเองทำให้การโจมตีทุกครั้งเราหวังผลได้แน่นอนนะครับผมเป็นอะไรที่โหดมากลองจับไปเล่นลองจับเป็น deck มาเล่นกันดูละกัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทุกใบนะครับผมของ Clan Angel Feather ในชุด วี จี ที บี ที สิบเอ็ด ขีดหนึ่งนั่นเองจ้าก็หวังว่าคนจะชอบนะครับผมลองไปจัดเล่นดูละกันแต่สำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย